โอ้ยหมัดดอกนี้ ตีตีน้ำเมือง <laughs> อย่างดีครับ ดึงแข้งหลบไว้ทันครับ น้ำใจสุดยอดครับเอาบวกหมวกกันตีเข่าที่หนึ่งครับ ล้มลงไปครับคุณเลอร์อยู่ อายุ 13 ปีครับ ส่วนสูง 145 ชกมาทั้งหมด 10 ไฟต์ ส.เจริญสิงห์นะครับชั่งน้ำหนักไปเช้า 32 กิโลกรัมเช่นกัน อายุ 12 ปี ส่วนสูง 135 ยกที่หนึ่งครับ นี่ ฝ่ายแดงคูลเลอร์ฝ่ายน้ำเงินรถถังน้อยเมืองลาว เมืองไทยก็มีรถถังเมืองลาวก็มีรถถังครับ เจ้าคูลเลอร์เจ้าคูลเลอร์ครับเดินต่อยซ้ายต่อยขวาเตะซ้ายว่าไงเมืองลาวน้อยรถถังน้อยรถถังน้อยวิ่งเข้ามาเจอแข้งซ้ายของเจอเข่าขวาของคูลเลอร์คูลเลอร์ขวางหน้าครับขวางหน้าตีเข่าเข้าที่หน้าเลยขวางครับขวางตี เข่าแกตีสูงดีเหลือเกินครับสำหรับคูลเลอร์ ว่ายังไงครับรถถังน้อยเมืองลาวอย่ารับนะครับอย่ารับ ต้องมีโต้มีเสียงโอ้ยเจอเข่าเข้าอีกแล้ว ขวางหน้าขวางหน้าครับคูลเลอร์ตีเข่า กรรมการแยกครับแยก เดินหน้าเข้าหามันครับเจ้าคูลเลอร์คูลเลอร์ขวางหน้าครับตีเข่าเข้าที่หน้าอีกทีแล้ว ขวางแล้วฟันศอกซ้ายคูลเลอร์คูลเลอร์ขวาง รถถังน้อยรถถังน้อยวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวครับ ตีเข่าได้เหมือนกันมา กรรมการแยกครับกรรมการแยก ห้ายกนะห้ายก เก็บพละกำลังไว้ให้ดีกันแล้วกัน คูลเลอร์ครับคูลเลอร์ขวางเจอเข่าขวาง รถถังน้อย ลัดแล้วครับลัดได้แล้วตี ลูดออกมาตีครับคูลเลอร์รถถังน้อยตีรถถังน้อยตีรถถังน้อยตีเอาแล้ว <laughs> คูลเลอร์ต่อยขวาต่อยซ้ายเตะซ้ายครับหมัดซ้ายหมัดขวาแข้งซ้ายเข้าไป ต่อยหนึ่งสองครับขวางหน้าขวานศอก หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง ครับแฟนมวยนะครับบอกกันต่อๆครับพรุ่งนี้หน้าที่แค่สับกับชูมือ ยกที่สองครับ คุณเลอร์เตะซ้ายต่อยซ้ายครับรถถังเมืองลาววิ่งเข้าหาแล้วครับ ตีได้ตีมาแล้วตีมาอย่าให้ค่อยทนได้ก็แล้วกัน หมดเมื่อไหร่ค่อยจะขย้ำเจ้านะเหรอคุณเลอร์รถถังน้อยบอก ว่าหัวใจเกินร้อยจริงครับนี่ นักชกจากประเทศสปป.ลาวนะครับนี่ฝ่ายน้ำเงิน เจอคุณเลอร์ครับนักชกจากอุดรธานีของเรานี่เจอเข่าชุดใหญ่โอ้ยตีเข้าที่ปลายคางครับเข่าดอกนี้ยังทนได้ครับรถถังน้อยยังทนได้บวกศอกครับ มาเลยมาแลกกันเลยมาเลยมาตีตีเลยตีเอาตีเลยตีเอา ตีเอาเอ้ยเอาเลยเอาเลยขวาตี กรรมการแยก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  รถถังเจอรถถังครับ รถถังเมืองลาวเจอคุณโลดใส่น้ำเมือง <laughs> อย่างดีครับดึงแข้งหลบไว้ทันครับน้ำใจสุดยอดครับบวกกันตีเข่าทีหนึ่งครับ ล้มลงไปครับคุณเลอร์อยู่ข้างบน รถถังน้อยลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาคุณเลอร์วิ่งเข้าหาครับ คุณเลอร์ต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยขวาต่อยซ้าย ตีได้ไหม รถถังตีเข่าคุณเลอร์ตีเข่าเจอหมัดขึ้น บวกหมัดกันมาตีเอาตีไป ตีได้ตีเอาตีเอา หัวใจเกินร้อยครับสำหรับเจ้า รถถังน้อยเมืองลาว คูลเลอร์ใส่ไปชุดใหญ่แกยังทนได้ครับดิ ผมชื่อรถถังครับ รถถังน้อยเตะครับเจอหมัดของคูลเลอร์คูลเลอร์เตะไปทีนึง โดนเข้าไปลำตัวเต็มๆครับลุกขึ้นมา แกโดนอาวุธไป หมดยกที่สองครับ ขึ้นด้วย ยกที่สามครับพี่เลี้ยงลง มาลุยกันต่อเลยครับ แลกแข่งกันครับ จับจับจับนะ หิ้ว <laughs> ลูกขวางหน้าแกครับคุณเลอ รถถังน้อยรถถังน้อยเมืองลาวฝ่ายน้ำเงินเตะไปทีนึงเจอแข้งซ้ายของเจ้าคุณเลอร์คุณเลอร์ขวางหน้าตีเข่าซ้าย รถถังน้อยก็ตีขวาขึ้น ทนได้ครับยังทนได้ไว้ไงเจ้าคุณเลอร์ อย่าหมดให้เห็นกันแล้วกันอ้าวขวางแล้วก็แทงขวางกรรมการแยกครับแยกแยกแยก นี่เอ้ยหมัดดอกนี้ตีตี โอ้ไม่ไหวจริงครับ กรรมการยุติการแข่งขันครับชนะน็อกไปในยกที่3คูลเลอร์
ตีตีแล้วกัน
ต้องห่วงครับเรามีทีมงานแพทย์สนาม
จากโรงพยาบาลอุดรธานี